ความรู้สึกตอนนี้ ได้มาสองอิ่ม แรกๆก็คือนอนอิ่มแล้ว ก็เลย ตื่นได้เช้ามาตลาดแต่เช้า เกิดความหิว รับประทานอาหารเข้าไป ก็อิ่มอีก ได้สองอิ่ม แต่ พอหนังท้องตึง จะทำยังไงอ่ะ เดี๋ยวหนังตามันจะหย่อน ก็ต้องทำให้หนังตาไม่หย่อน ก็เลยต้องมอง มอง มองไกลๆ มองไกลๆเพื่อสายตา ทดสอบมากับตัวตนเองแล้ว เดิมเนี่ยจะเป็นคนที่สายตาสั้นมาก ได้เคล็ดลับจากคนที่ เขามีเชื้อสายจีน เขาบอกว่า ต้องให้ มองระยะไกลไกลสุด เขาเรียกว่ามองให้ไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วก็ฝึกอย่างนั้นจริงๆ ปัจจุบันเนี้ย หลายคนทักว่าอ้าว แว่นทำไมไม่ใส่ล่ะ คือสายตามันปรับระดับ จากเดิมนี่สายตาสั้นมาก ที่จริงอายุพออายุมากมันต้องสายตายาวนะ ก็ ไอความที่ รำคาญ เรื่อง การใส่แว่นนี่แหละ จมูกมันไม่โด่งใส่แว่นมันก็จะ แบบ มันจะหลุด แว่นมันตกอยู่เรื่อยก็เลยก็ต้อง แบบ มือเนี่ยต้องจับแว่นขยับอยู่เรื่อยๆเบื่อ เลิกใส่แว่น พอเลิกใส่แว่นก็ฝึกสายตาเนี่ย ฝึกไปฝึกมา อ้าว จริงๆแล้วสายตาก็ไม่ได้ ดีเท่ากับคนธรรมดาแต่ เรา พยายาม รับประทานอาหารที่บำรุงสายตาโดยไม่ได้ทานยาอาหารบำรุงสายตานี่มันมี มาก ไอ้ที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ ที่เรารู้มาตั้งแต่เล็กเล็กนั่นน่ะ ผักบุ้งอ่ะผักบุ้ง บำรุงสายตาดีที่สุดเลย แล้วมันจริง นอกจากผักบุ้งแล้วก็พวก ผลไม้สีเหลืองอย่างเช่นฟักทอง หรือ ผัก ทุกชนิดสีเหลืองสีเขียวนี่มัน มี สารอาหารที่บำรุงสายตา ได้มาก นอกจากนั้น เราก็ถนอมสายตา ไอ้ที่เดิมเนี่ยสายตาสั้นเพราะว่าชอบนอน อ่านหนังสือนี่สายตาจะสั้นแล้วอ่านหนังสือในที่แสงสว่างไม่เพียงพอ หรือว่าจ้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานเกินไปสายตา เรา ก็จะ เสื่อมได้ง่าย มันมีปัจจัยมากมายที่ทำให้สายตาเสื่อมแต่ตอนนี้ ตา คอยมองระยะไกล ไกลสุดเลย แล้วใช้วิธี จำ บุคลิกคนอย่างเช่นคนเนี้ย เขาบุคลิกอย่างเงี้ยแต่ที่จริงเราไม่ได้ดูชัดเจนนะแต่เราดูจากบุคลิกเราก็ พอที่จะเดาได้ว่าอ๋อ คือคนนั้น เพราะว่า คนทุกคน มีเอกลักษณ์ประจำตนมี character ประจำตัว ไม่มีใครเหมือนใครในโลกเหมือนกับลายมือของคนนั่นแหละ ลายมือก็ไม่ในโลกนี้ไม่มีลายมือซ้ำกันเลยเส้นลายมือก็ไม่ซ้ำ หรือการเขียน ตัวหนังสือเนี่ย ก็ไม่มีซ้ำใครโดยเฉพาะทำไมถึงต้อง พิสูจน์กันตรงที่ ลายนิ้วมือไง เพราะ ลายนิ้วมือนี่เป็น เอกลักษณ์ประจำตน ล้านคนก็ล้านลายนิ้วมือ นี่แหละก็คือ เรื่องของเอกลักษณ์เราก็จะใช้วิธีนี้ ในการ ดูแล้วก็ฝึกสายตา ก็ใช้ได้และสายตา และที่สำคัญตาเราอย่าสู้แสง อย่าเพ่งเล็งอะไรจนนานเกินไป เราต้องรักษาดวงตา เสมอดังดวงใจเลย